เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สี่สิบเจ็ด ข้อความต่อไปนี้มีคำที่เป็นอักษรนำกี่พยางค์ อักษรนำ มีหลายรูปแบบเช่น อนำยอ อย่างเช่น อย่า อยู่ อย่าง อยาก หรือว่าที่เป็น หอนำ หอนำก็คือ มีหอหีบอยู่ในคำ แต่ไม่อ่านออกเสียงหอหีบ เช่น หมาย เวลาอ่านว่าหมายเนี่ยไม่มีหอหีบอยู่ มันจะออกเสียงแค่ตัวมอม้า หรือว่า ใหม่ ก็ไม่ได้ออกเสียงหอหีบ ออกเสียงแค่ตัวมอม้า อีกแบบหนึ่งก็คือ เวลาอ่านเนี่ย มีสระอะ แล้วตามด้วย หอหีบ ยกตัวอย่างเช่น เสนอ เวลาที่น้องลองเขียนในรูปคำอ่านนะ น้องจะเขียนได้ว่า สะ เหนอ ตัวแรกมีสระอะ แล้วตามด้วยตัวที่สองที่มีหอหีบ อันเนี้ยก็เป็นอักษรนำ เพราะฉะนั้นมาดูในโจทย์ กระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะหัวหน้าทีมภาครัฐ เสนอแนวทางการพัฒนาโรงเรียน โดยร่วมมือกับองค์กรเอกชน ซึ่งสนับสนุนด้านบุคลากรในสังกัดที่เป็นผู้นำคนรุ่นใหม่ มาร่วมพัฒนาการศึกษาในโรงเรียนโครงการประชารัฐ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศอย่างเป็นรูปธรรม นะ หน้า เข้าเงื่อนไขนี้ที่บอกว่าในคำเนี่ยมีหอหีบ แต่ไม่อ่านออกเสียงหอหีบ ออกเสียงแค่นอหนู เสนอก็คือเงื่อนไขที่มีสระอะ แล้วก็มีหอหีบ เวลาที่เขียนเป็นคำอ่าน สนับกับสนุน ก็อยู่ในเงื่อนไขนี้ทั้งคู่ ใหม่ อยู่ในเงื่อนไขที่มีหอหีบในคำ แต่ไม่อ่านออกเสียงหอหีบ ออกแค่มอม้า หมาย มีหอหีบในคำ แต่ไม่อ่านออกเสียงหอหีบ อ่านแค่มอม้า อย่างอยู่ในเงื่อนไขแรก อนำยอ ดังนั้นข้อนี้ มีอักษรนำทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พยางค์ เอ๊ะ ไม่ใช่ เขาให้หาพยางค์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้แยกกัน ขอโทษที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมด เจ็ด พยางค์ สรุป อักษรนำ มีประเภทที่เป็น อนำยอ ยา ยู อย่าง ยาก หรือว่าจะเป็นประเภทที่เป็นหอนำ ไม่ว่าจะเป็นมีหอหีบในคำ แต่เวลาอ่านเนี่ย ไม่อ่านออกเสียงหอหีบ หรือประเภทที่เวลาน้องเขียนแยกเป็นคำอ่านเนี่ย ตัวแรกมีสระอะ ส่วนตัวที่สองมีหอหีบ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ